อันนี้เพียง
วันนี้ทองมารอทำบุญ
ทองอย่ามากัดดอกไม้
วันนี้ทองทำบุญใส่บาตรนะ เนี่ยรอใส่บาตร
ที่อยู่อะ
วันนี้เรียบร้อย
คง
ปกติโดดหนี
คือมีหลายแนวใช่ไหม
มันเยอะจังเลยนะ
ปกติกระโดดหนีแล้วเนี่ย นั่งมองอยู่
เป้านะ
มาเอาเจ้าของโอ้ย
อะไรลูก
จ้ะเอาเข้าไปไว้ข้างในนี่ซีออกซีออกซีออกถึงเวลา
รู้เวลา เอา
ต้องออกมา